มารุ่นหวยค่ะ
ที่จะทายเจ้ากินนี่
บ่
บอกไปเห็นไปเบิ่งคนเบิ่งไป
ว่าก็สิมาถ่ายนี่
ไปเห็น เออ
อ้าว
ไลฟ์กับฉันนะเลย ลงมาแล้วก็ยังไงก็ยังไงแล้ว
วันก่อนก็เอาแล้วไง
วันก่อนก็ยังไม่อิ่มเลยก็วันใหม่
อย่าเฮ็ดก็ถ่ายนะ
ใช่กันเขาถ่ายแล้วก็
พี่น้องมาเรื่องนี้
อืม อืม
จะอีหยังพี่บ้า โอ้ยปะกัน
มันเป็นปะปารัสสีอีห่า เฮ้ย หกห้า สามสี่ ผลเลขผลหวยออก สามสอง
งูเห่าเมื่อวานนี่บ่ มึงได้ซื้ออยู่
เออ
เออไปก้นกันกระปูผวางูเห่าตัวสำแขนนี่ บอกว่าระวังเด้อระวังเด้อ
เวอร์ลายเบาอย่างกับซ้ำแขน
อ้าวอีดีตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ย ติดเกี่ยวอีก หืม โอ้ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเน็ก อืม กล่องก็มี
อีเท้ามันว่ากล่องกระมี
ฟังไป
นี่เนี่ยเนี่ยเด็กทำท่า
โอ๊ยกูปอบเนี่ยกูถ่ายมึงเอ้า อืม
บริดีคือเจ้าคือเด้อบ่าวไทยนะเด้อ
เออ บริดีเจ้าคือเด้อ บริดีคือเจ้าคือเด้อค่ะขนาดเจซีอยู่ในเหนียงสิมาปั้มฉันเด้อค่ะเออ เป็นบ้านะสู
เดี๋ยวมาบ้างเบิ่งเลยเบิ่งเลย
โอ้เจ็บ
ไม่เจ็บตายห่าแม่งเลย
เจ็บไปเลย
อืมโรเซอร์
เจ็บ
เธอไม่ต้องไปกับฉันนะฉันจะไปตีบอลเล่
อ่ะฉันเคยไปดูเฉยๆ
บอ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 นั่นแหละนอน เจ็บติเนาะถ้าเราอมขี่ม้าเนี่ย
อืม
เออมือแรงกลับมากระหม
บอบอ
ฉันอยากไปเบิ่งน้ำกับไรโอ้
ไม่ไปฉันจะแหวกข้างทาง
เธอจะไปกับผู้ใด
แล้วใช่ แค่นี้มากันเลย
ก็ขี่รถคนละคัน
ก็เรากันจะยากแล้ว
เออเป็นบ้า รุ่นรุ่นเล็กยัง
เธอมาไปเบิ่งในห้องฉัน
เบิ่งเบิดยังกัน
เรื่องนี้
เป็นยูทูบ
เบิ่งนี้ เจ๊ขอโทษนะ
เลขที่ออก
กำลังสิไป
ใครทำลายวะ
เธอไม่ต้องไป เธอเจ็บ
เออบ่ไปก็บ่ไป
แบบคือหาย
บ่อยากให้ฉันไปน้ำฉันก็บ่ไปหรอกไปโลดสองคนเธอนะ ข่าวป้าได้ก็ข่าวไปโลด
หาย หายบ้านะ
บ่
สิขาป้ายังเฮือนก็มี ดมหายยังบัดนี้
ไปข่าวคอกหมูได้ก็ข่าวโลดข่าวคอกงัวข่าวโลด
เอา ดมห้ำเจ้าของจกห้ำเจ้าของมาดม
อืม บ่แม่น
โค เป็นบ้าเนาะผมมีหยังเฮ็ดจกหามตัวเองมาดมโอ
บ่แม่น้
ย
ดมเบิ่งจักแม่นอิหยังมันก็บ่ได้เหม็นหยังมันหอมอยู่หอมหอม
เห็นหีนางซีนติจกหีนางซีรวดๆอยู่
อืม ว้าว บ่เคยโจกกับเรือพี่กับบ่มี
อะ
มีแต่มักมักไข่ปลา
อ๋อ
ไข่ปลา
ไม่เอานะ
มักไข่ปลา
ไม่เอามาขายปลา
เจ้าน่ะ
เนี่ยคือมาไข่ปลา
พี่น้องนี่คือ
สวัสดีค่ะ
ไว้จะได้
อ่ะก็หันกล้องมาสิกับเขาดีค่ะแล้วเนาะ เนี่ยงั้น ฟังพี่เจ้า
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะบ่าวไส้บ่ทันกลับแต่ตอนนี้เนาะ
ยังว่าท่านได้เจซีเลยประกาศเบา
เจซีก็นอนอยู่นอนถ่ารุ่นเลขเลยพี่น้องตอนนี้เนาะ
นอนถ่าเธอนะไม่ว่า
หืมถ่ายสันยัง
จะเห็นยังกับโบเฮ็ด
ถ้าเธอหูแล้ว
<laughs> เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่
นะฮะบาเป้คน
ฉันเลิกบ่ได้
เจ็บปะ
เจ็บแล้วเนาะว่าสิบ่เจ็บ
เพิ่นเจ็บอ่าเจ็บยังก่อน
เจ็บขา
ฮะ
เจ็บตีน
เจ็บตีนเพิ่นพี่น้อง
เออ
เพิ่นสิเศร้าเลยแหละเพิ่นห่มกี่มาขาวมาแดงนี่
แมลงสิโฮมมาแต่ไปเบิ่งบ้านเขาสิโฮม
บ่ได้ให้ไป
เออไปรถสองคนตื่นสิมาสิโฮมดอกจ้ะ
บ่ได้ให้เมื่อน้ำอีกย่างลงรถ
โอ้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 รุ่นไหม
เลขออกแล้วพี่น้อง เลขออกแล้วเลขออกแล้ว
อืมถ้ารุ่นเลข
โอ้ย ศูนย์หกแปดคือ
แม่ไปถือ แม่ไปถือมาเลย
ตึกเหรอ
จ่ายเงินเลยกับเมื่อ
บอกแป๊บมันฟันเมื่อวานเนี่ยมันมาซื้อเลยเล่า
แม่บอกไส้ถือไปน้องแม่ ถือน้ำเจ็ดสี
ศูนย์หกแปด
ไม่มีตังค์จ่าย
ไม่ตักไม่จ่ายไม่ได้จ้า แม่บอกไส้ถือ
ศูนย์หกแปด
จ่ายมาจ่ายมาเลย
โอ้ยฉันซื้อหกเก้าหกแปด
สิบห้าบาท จ่ายมาเลยจ้าบาท
ฮะ
สิบห้าบาทจ้าบาท
สามตัวหรือสักตัว
สอง
หกแปด
อืม
บาทละเจ็ดสิบอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดร้อย
มี
บาทละเจ็ดสิบเจ็ดร้อยห้าสิบสามห้า
สีใส สีใส
เออมาสี่ไส้เลยเออ
ไม่มีตังจ่าย
สี่โลหนีเลยเฮ้ย
จะไปทางไหนนี่จะไปทางไหนนี่
ไปตีบ้านกับนางยังวะ
เจ้าน่ะจะได้ไปอีกป่ะเจ้าน่ะ
เป็นยังสิบริไปคะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้เจ๊เจี๊ยบเนาะ
ฉันตรวจหวยก่อน
เจ๊เจี๊ยบ
สลัดโทรศัพท์ฉัน
ช่องเพิ่นเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า
เจีย
สายโทรศัพท์นายอยู่ใส่
โทรศัพท์เจซีทางไหนเออตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเคยมา
อ่าคือโชคดีแท้
กระโดดเนาะ ยังว่าแล้วเราบอกบ่เคยพลาดอย่างนี้นะเราซื้อบ่หลายมาสู้ซ้อมมากีบอันนี้สิบห้าบาท
เธอต้องขอบคุณฉันนะฉันหายใจในหูละสิบห้าบาท
ขอบคุณนะครับสิบห้าบาทกี่บาทได้กี่บาท
ไม่รู้หรอกพันสอง
บริเครื่องค่าแต่ว่าหมอกอันเอ่อถึงไปก่อนก็เครื่องค่า
สิบบาทก็ได้เจ็ดร้อย สิบบาทก็ได้เจ็ดร้อยเนาะ
แปดร้อย
แปดร้อยเหรอ
ถ้า ถ้าให้บเบิร์ดนี่ซักมากอกก่อน
หมายความว่าอะไร เขาเอื้อถึงเวลาเขาเอื้อไม่ถูกอ่า
พี่น้อง
สิบห้าบาท
เจซีความไรเลขตอนนี้เลขออกแล้ว
หวยก็เอาไปเรียบร้อยแล้วค่ะบ่ถือสักพี่น้องเอ๋ยนาง
ออกเลขแมว
กะไล่เป็นเงินค่าดองไล่ไปแล้วกันยาทีน้องพี่น้อง
สี่ก็ไม่ถูกถูกแต่บ่าวชัย เสร็จแล้วก็จะได้ไปตีบานต่อแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย
ใครยุบมาถือสามตัวรักยังก็ ไปซื้อละครบ
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย
ออกเลขออกยอดผาป่า
ไปหาอำมาลาต่อแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปติดตามนี้ด้วยจ้า
ถูกอยู่ไม่ซื้อ
สวัสดีค่ะ
อะไรอย่าไปเชื่อสนใจอยู่นั่นแบบภายหนังนะ
อะหยัง
อยากได้หมูนี่
อ๋อเขาไปลักถ่ายเพื่อตอนใด
คอกหมูกันแล้วอยู่เฮือนกันแล้ว
พี่น้อง
ไปที่ภาษา
เป็นหยัง
บ่าวใส่ประทับเมื่อรอถ้าหาเงินน้ำเจซีก่อนเนาะ
ไปโล
ถึงเด็กสิบห้าบาท
เงินอีหยังบ่ทราบ
บ้า
อย่าว่าว่าบ้า
ฉัน ฉันถือ
ไม่ใช่ เออ
เอาไปเป็นค่าดองเลย
ไม่ใช่
<laughs>
ลงมากระถือเลข
เฮ้ย
ลงมากระถึกเลขกับพี่น้องเลยเจซีมานมานเนาะ
ต้อง ต้องมาดูดูด้วยแนวนี้นะ
วันที่หนึ่งสนใจมือเล็กไทยออกบ่าวใส่คือลงมาดูดูขนาดนี้
ฉันซื้อหกเก้าออกหกแปด
เธอซื้อเกินเฮ้ย
ได้กี่บาทได้ไล่หรือเปล่า
โอ้ยอย่าเผาถามแต่จักบาท
เจี๊ยบกับเจ็บตีนพี่น้องเอ้ยเอาขี่ม้าขาวมาหาเจี๊ยบ
เธอซื้อเกิน
สามหก
เนาะ
หกแปด
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ